โอ้โหพี่น้องครับดูรวงข้าวครับ จัสมินเบอร์5นะครับพี่น้องครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ลุงเขียวเที่ยวทุ่งมาถ่ายทำนาข้าว ป้าสะอิ่งนะครับป้าสะอิ่งเอาใบหยกมาหว่านนะครับไม่ได้ผสมเคมีเลยเพราะว่า เคมีแพงแล้วประกอบกับขาดตลาด ป้าก็เลยไม่ได้หว่านนะครับป้าก็เลยใช้ใบหยกล้วนๆเลย อันนี้คือ16ไร่หว่านไป16กระสอบนะครับ รอบที่2ก็มาหว่านนะครับอีก ครึ่งหนึ่งนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ25กระสอบ นะครับ ปรากฏว่าได้เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ แล้วก็พ่นกิ่งทอง กิ่งทองนี่พ่นไป4รอบ โอ้ยอะไรจะงามขนาดนี้พี่น้องเอ๋ย จัดมินเบอร์5เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นอะไรมันจะงามขนาดนี้ ดูครับพี่น้องครับ ออกรวงชูรวงโชว์รวง นะครับที่สำคัญพวกอีดีดอีเด้งไม่มีเลย สะอาดโอ้โหครับพี่น้องครับ ไปถึงตรงนู้นเลย โอ้โหโน่นครับป้าสะอิ่ง โอ้ยอย่างงี้ดังแน่ป้าสะอิ่ง แต่ลุงเขียวตอนนี้ เหงื่อชุ่มเลยครับพี่น้องครับแดดร้อน แค่นี้ก่อนครับ